สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็เสร็จสิ้นภารกิจจากการทำงานของเราในแต่ละวัน ในแต่ละมื้อจ้าทุกคนคะวันนี้เราได้ไปหาคุณยายจ้า ได้มีโอกาสนะคะมาเล่นกับน้องเมอรี่ค่ะ น้องเมอรี่เป็นสุนัขที่คุณยายจ่อยเนาะเลี้ยงไว้จ้าทุกคน น้องน่ารักมากเลยจ้าทุกคนคะก็เราก็ได้นะคะมาเล่นกับเขานี่แหละนะไปหาคุณยายแล้วก็ได้มาเล่นกับน้องเมอรี่จ้ะเป็นสุนัขพันธุ์แสนรู้จ้ะทุกคน ไม่ดุนะคะ แล้วก็ไม่กัดนะคะ แล้วก็น่ารักทำตามคำสั่งที่เราบอก สอนได้ค่ะ สอนได้พัฒนาการน้องดีมากๆจ้ะก็เป็นสุนัขพันธุ์แสนรู้เนาะที่เลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเล็กๆค่ะ ทุกคนก็เขารู้จักความด้วยนะคะ ทุกคนว่า ถึงเวลานอนก็นอน ถึงเวลารับประทานอาหารนะคะ ก็จะรับประทานอาหารแบบไม่มูมามนะคะ ทุกคนเลี้ยงตามใจที่เราต้องการเลยจ้ะสอนเอาค่ะ ทุกคนบอกให้นอนก็นอน บอกให้นั่งก็นั่งค่ะ ทุกคนเป็นอะไรที่รู้แสนรู้นะคะ ทุกคนก็เป็นความน่ารักของน้องเมอรี่นั่นแหละจ้ะค่ะก็เอามาฝากให้เพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ได้รับชมกันนะคะ ก็เป็นสุนัขเนาะที่น่ารักมากๆค่ะ ทุกคนค่ะ ก็มาดูกันนะคะ มาชมกันค่ะ มาเล่นกับน้องด้วยกันนะคะ น้องน่ารักจริงๆค่ะก็พอหายเหงาได้นะคะสำหรับหลายๆท่านที่เลี้ยงสุนัขพันธุ์เลี้ยงไว้เนาะก็ได้เล่นได้หัวเราะนะคะ ตามสบายใจของเจ้าของเลยจ้ะก็หายเหงาแล้วก็ลูบคางนะลูบหัวลูบลำตัวจับมือเขานะคะเขาก็น่ารักค่ะน้องเมอรี่นะคะ ตลอดระยะเวลาที่เรานั่งอยู่ด้วยเนาะเราก็ได้ลูบหูนะคะ แล้วก็ ลูบหัวเล่นมือเขานะคะ ทุกคนเขาก็ให้เราเล่นนะคะ หยอกเล่นกันได้ตามแบบ สบายใจนะคะ ของสุนัขนะคะที่เราเลี้ยงเนาะ เขาเรียกว่าสุนัขพันธุ์เลี้ยงค่ะทุกคน คือน้องแสนรู้มากๆเนาะบอกถ้ายิ่งตอนกลางวันนะคะ ถ้าได้เล่นห่วงยางกับเขานะคะ ทุกคนเดี๋ยววันหลังเราจะเอาห่วงยางเนาะมาให้น้องเล่นนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้หลายๆท่านนะคะที่ เลี้ยงสุนัขนะคะ เลี้ยงแมวตัวเราเองเนี่ยเราเลี้ยงแมวค่ะทุกคน เลี้ยงแมวก็ดีจ้ะ ก็เขาจะอยู่แต่ในบ้านเนาะก็ไม่ได้ออกไปไหน ค่ะ ขนาดนั้นประตูนะในห้องนอนบ้าง ห้องครัวบ้าง ห้องพระบ้างวิ่งเนาะสุนัขก็น่าจะ ดีเนาะในตัวโตนิดนึงเนาะแล้วก็ เข้าออกในบ้านเหมือนกันก็ไม่ต่างกันกับน้องแมวนำโชคของเรานะคะ ค่ะก็ฝากความน่ารักนะคะน่าทนุถนอมของน้องแมวน้องสุนัขแสนรู้น้องเมอรี่น้องนำโชค ให้เพื่อนๆหลายๆท่านได้ รับชมกันนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะทุกคนค่ะ